ครับ การสมัครสมาชิก ArcGIS Online for Organization นั้น เราเพียงแค่เข้าไปที่ www.arcgis.com คลิกที่ 30 Day Free Trial แล้วก็คลิก Try it free หลังจากนั้นเราจะใส่ username และ password ที่เราต้องการนะครับ เมื่อใส่ username และ password เสร็จแล้ว ก็ใส่ email address แล้วก็เลือกคำถามสำหรับ security question นะครับ ไว้ใช้สำหรับในกรณีที่เราลืม password ครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ข้อมูลเกี่ยวกับ account information ของเรา เช่น first name last name ชื่อองค์กรของเรา ชื่อเมือง ชื่อประเทศ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ แผนก และตำแหน่งของเรา สุดท้ายก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถสร้าง User Account สำหรับ ArcGIS Online for Organization สำหรับทดลองใช้ 30 วันได้แล้วครับ